I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เบอร์บาตอฟนักแข้งที่ลิเวอร์พูลควรคว้าตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ดิมิตาเบอร์บาตอฟนะครับอดีตหัวหอกชาวบัลแกเรียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งแดนผู้ดีออกมาแนะนำทางลิเวอร์พูลควรคว้าตัวเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ ดิมิตาเบอร์บาตอฟอดีตหัวหอกชาวบัลแกเรียของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแนะนำว่าคาลูดูคูลิบาลีปะกำลังจอมแกร่งจากอาซูล่านาโปลีคือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลควรดึงตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งล่าสุดนะครับดิมิตาเบอร์บาตอฟออกมากล่าวว่าผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนัก แต่บางทีทีมอาจจำเป็นจะต้องมีกองหลังที่ดีกว่าโจโกเมสในการเล่นคู่กับเบอร์จิลฟานไดส์คาลูดูคลิบาลีจากนาโปลีจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมและนั่นจะเท่ากับว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะกลายเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมไปอีกด้วย สำหรับคาลูดูคลิบาลีถือเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟชั้นนำคนหนึ่งของโลกในเวลานี้นั่นทำให้เขามีข่าวกับบรรดาสโมสรชั้นนำหลายทีมในยุโรปอาทิเช่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงลิเวอร์พูลอีกด้วย ตำนานลิเวอร์พูลตั้งคำถามถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงดิวซานโช ข้างระดับตำนานของลิเวอร์พูลนะครับยอดทีมแห่งแดนผู้ดีออกมาตั้งคำถามถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงการที่พวกเขามีข่าวจ้องกระชากตัวเจดอน ซันโชมาร่วมทีม ร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับกองหน้าระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาตั้งคำถามถึงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่ลีกตลอดกาลถึงการที่พวกเขามีข่าวว่าจ้องกระชากตัวเจดอน ซันโชปีกความร้อนแรงจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพ ล่าสุดนะครับร็อบบี้ฟาวเลอร์ออกมากล่าวว่าผมสงสัยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะทุ่มเงินมหาศาล100 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเจดอน ซันโชนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ผมว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นผมยกตัวอย่างสโมสรในอิตาลีว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่พวกเขาจะใช้เงินราว60 ล้านปอนด์ขึ้นไปกับการคว้าตัวผู้เล่นคนใดคนหนึ่งอาจจะมี2ทีมอย่างยูเวนตุสหรือนาโปลีกับดิวของอาตูหรือวิกเตอร์โอซิมเฮน หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกที่จะจ่ายเงินก้อนโตดังกล่าวจริงสำหรับเจดอน ซันโชหรือแม้ว่าอาจจะเป็นในรูปแบบการผ่อนจ่ายหรือใส่ add-on เข้าไปมันก็แสดงให้เห็นว่าสโมสรเห็นถึงคุณค่าของเขามากแค่ไหนโดยส่วนตัวผมแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจในรายละเอียดของเรื่องแบบนี้หรอกนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นนักบัญชีและผมก็ไม่ใช่ใครที่จะบอกว่าห้ามที่จะจ่ายเงินค่าตัวขนาดนั้นได้ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หลายครั้งที่ผ่านมาพวกเขาอาจจะมีข้อผิดพลาดแต่กระนั้นผมคิดว่าเจดอน ซันโชน่าจะเข้าแนวทางกับของทีมปีศาจแดงเขาอายุยังน้อยและเขาก็อยู่ในกลุ่มผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรปในแง่ของความสม่ำเสมอของเรื่องฟอร์มการเล่นตลอดจนทำประตูและแอสซิสต์ได้ เปิด4แข้งฟอร์มฮอตลุ้นย้ายซบลิเวอร์พูล 1. เดียโก อาคันโตรา บาเยิร์นมิวนิก กองกลางดีกรีทีมชาติสเปนในวัย 29 ปีถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจของเจอร์เก้นคล็อปไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ในการเล่น การคิดสร้างสรรค์ในการจ่ายบอลหรือทำเกม แต่แม้ว่าอายุค่อนข้างจะเยอะแล้ว แต่บางครั้งทีมก็ควรจะมีนักเตะที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยประคับประคอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะจะมีผลกับทั้งเกมรุกและเกมรับ และถ้ามองในแง่ของติอาโก้ก็ดูเหมาะสมกับลิเวอร์พูลมากๆ เพราะเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนามาแล้ว โดยมีส่วนสำคัญช่วยให้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากวาดแชมป์มากมาย ทั้งลาลิกาสเปน 2 สมัย โกปาเดลเรย์ 1 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก 1 สมัย และเมื่อย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเขาก็ช่วยทัพเสือใต้คว้าแชมป์บุนเดสลีกาถึง 7 สมัย เดเอโพคาว 4 สมัย และเดฟเอซูเปอร์คัพ 3 สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก 1 สมัย โดยทางติโก้จะหมดสัญญากับทางบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 แต่เขาก็มีความชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ๆให้กับอาชีพขาแข้ง และบางทีพรีเมียร์ลีกอาจเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินประมาณ 30 ล้านปอนด์หรือ 1,230 ล้านบาทเพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ 2. อิสมาดีเรียลเบติส ปราการหลังดีกรีทีมชาติแอลจีเรียของเรอัลเบติสในวัย 28 ปี ซึ่งตกเป็นข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูลในระยะหลัง ถึงขั้นยื่นข้อเสนอจำนวน 10 ล้านปอนด์ให้กับเรอัลเบติสเพื่อพิจารณาแล้ว ซึ่งก็เหมาะเจาะพอดีกับการที่เจอร์เก้นคล็อปกำลังมองหากองหลังคนใหม่ เพื่อมาแทนที่เดยัน โลฟเรนกองหน้าทีมชาติโครเอเชียชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2018 ที่ปิดฉาก 6 ปีในถิ่นแอนฟิลด์และย้ายไปร่วมทัพทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในลีกรัสเซีย และดูเหมือนว่าอายุของมันดี้จะสามารถเล่นในระดับสูงได้อีกถึง 5 ปีเลยทีเดียว ส่วนประเด็นสำคัญที่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน มันดี้เริ่มต้นค้าแข่งกับแลนส์ตั้งแต่ชุดเยาวชนจนถึงชุดใหญ่ โดยใช้เวลาอยู่ที่นั่นในปี 2000 ก่อนจะย้ายมาอยู่กับเรอัลเบติสในปี 2016 และกลายเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอด ส่วนผลงานกับทีมชาติแอลจีเรีย เขาช่วยชาติบ้านเกิดผงาดคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพเมื่อปี 2019 โดยปัจจุบันมาดี้เหลือสัญญากับเรอัลเบติสถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2021 เท่านั้น และแม้เขาจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 27 ล้านปอนด์ประมาณ 1,107 ล้านบาท แต่เรอัลเบติสต้องยอมปล่อยตัวด้วยค่าตัวที่ถูกกว่านั้น ดีกว่ารอเสียเขาไปแบบฟรีๆ เพราะตามข่าวนักเตะยังไม่มีท่าทีที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใด 3. อิสมาเอล ชาว วัตฟอร์ด ปีกทีมชาติเซเนกัลในวัย 22 ปีถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดถ้าหากลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะในตำแหน่งปีกเพื่อที่จะมาเป็น backup ให้กับโมเมซาลาห์หรือซาดิโอมาเน่เพราะมีทั้งความเร็วและการทำประตูที่ดีถึงแม้ว่าวัตฟอร์ดต้นสังกัดของเขาจะตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกลงไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นหน้าแต่ผลงานโดยรวมของเขากลับโดดเด่นมากๆเขาทำไป 5 ประตูจากการลงเล่น 28 นัดโดย 2 ประตูนั้นมาจากการยิงใส่ลิเวอร์พูลอีกด้วย ตามการรายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษเขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปได้จับตามองฝีเท้าของเขาอย่างใกล้ชิดทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะยื่นข้อเสนอดึงตัวมาร่วมทีมและทางแตนอารวาสวัตฟอร์ดก็น่าจะเรียกค่าตัวไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์ประมาณ 1,223 ล้านบาทส่วนประวัติการค้าแข้งของชาวเริ่มต้นในระดับเยาวชนกับทีม Generation Foot ที่บ้านเกิดระหว่างปี 2000 ถึง 2011 จากนั้นปี 2016 เขาก็ย้ายมาค้าแข้งในฝรั่งเศสกับทีมเมตซึ่งอยู่ที่นั่นได้เพียงปีเดียวก็ตัดสินใจไปอยู่กับแรนส์อีก 2 ปีก่อนจะย้ายมาอยู่กับวัตฟอร์ดในปี 2019 และเป็นตัวหลักของทีมที่จะขาดไปไม่ได้แม้แต่นัดเดียว 4. จามารุอิส นอริซิตี้ ตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นอีกจุดที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่นะครับเพราะปัจจุบันแบ็กซ้ายตัวหลักที่ใช้งานเพียงคนเดียวก็คือแอนดรูว์โรเบอร์สันอดีตดีกรีกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ถ้าเกิดโรเบอร์สันมีการบาดเจ็บหรือลงสนามไม่ได้ก็ต้องโยกเอาเซนเตอร์แบ็กอย่างโจโกเมสหรือแข้งสารพัดประโยชน์อย่างเจมส์มิลเนอร์มาเล่นแทนด้วยวัย 22 ปีทำให้จามัส ลูอิสเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆจริงๆสำหรับหงส์แดงเพราะเป็นฟูลแบ็กที่มีความฟิตวิ่งขึ้นวิ่งลง 90 นาทีได้เหมือนกับแอนดี้โรเบอร์สันแล้วยิ่งนอริซิตี้เพิ่งตกชั้นไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพทำให้ลิเวอร์พูลเอาจริงเอาจังก็น่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้ไม่ยากส่วนประวัติคร่าวๆของจามัส ลูอิสเริ่มต้นระดับเยาวชนกับทีมลูตันทาวน์ในระหว่างปี 2009 ถึง 2013 จากนั้นปี 2014 ก็ย้ายอยู่กับนอริซิตี้และสามารถก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จในปี 2016 จนถึงปัจจุบัน นี่คือรายชื่อนะครับ 4 นักเตะที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับการซื้อเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนล่าสุดเลยนะครับก็คืออิสมานดี้นะครับของเรอัลเบติสตอนนี้ใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วนะครับโดยค่าตัวเบื้องต้นนั้น 10 ล้านปอนด์หรือไม่ 9 ล้านปอนด์นะครับโดยแหล่งข่าวบอกว่าปิดดีลได้แล้วนะครับอันนี้แฟนๆรอชูเสื้ออีกทีนึงนะครับแต่แหล่งข่าวจากสื่อต่างประเทศก็รายงานมาเช่นนี้นะฮะรอชูเสื้อดีกว่าส่วนอิซามันดี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเขาไม่ต่อสัญญากับเรอัลเบติสแล้วนะครับในวัย 28 ปีเท่านั้นเองนะฮะและเรอัลเบติสก็จำเป็นจะต้องขายนะครับเพื่อ นักเตะย้ายออกไปในช่วงนี้จะได้ค่าตัวนะฮะถ้าไปย้ายในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 จะไม่ได้อะไรสักกระแดงเดียวนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 3 สิงหาคม ซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งรับข่าวสารสโมสรที่พวกลั่นรักนะครับกับ The Kop แฟนพันธุ์แท้นะฮะมี 2 ช่องให้ติดตามชมกันนะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.